รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำหรือว่า Low Carbon Tourism ในประเทศไทยของเราปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเส้นทางด้วยค่ะ หนึ่งในเส้นทางที่น่าสนใจที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสในวันนี้ คือเส้นทางเชียงใหม่และลำปางค่ะ ส่วนจะมีจุดไหนที่น่าสนใจ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำกันบ้างนั้น เดี๋ยวให้คุณผู้ชมติดตามได้ในรายการรอบภูมิภาควันนี้ค่ะ การท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำหรือว่า Low Carbon Tourism เป็นการท่องเที่ยวที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่รบกวนสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดค่ะ โดยการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำนั้นสามารถเป็นการท่องเที่ยวแบบง่ายๆ ตามความชอบของนักท่องเที่ยวได้เลย เพียงแต่กิจกรรมการท่องเที่ยวนั้นต้องให้ความสำคัญและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม และการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่น การเลือกยานพาหนะในการเดินทาง การเลือกโรงแรมที่เป็นโรงแรมสีเขียว การรับประทานอาหารที่ปรุงจากวัตถุดิบในท้องถิ่นค่ะ คุณผู้ชมคะจุดแรกที่เราพาคุณผู้ชมมาค่ะ คือที่บ้านนาออร์แกนิกฟาร์มที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะคะ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำค่ะ คุณผู้ชมจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ตามเก๋ไก่มาเลยค่ะ ที่บ้านนาออร์แกนิกฟาร์มมีกิจกรรมให้สายรักธรรมชาติได้ลงมือทำเพียบเลยนะคะ อย่างการเก็บดอกไม้มาทำงานคราฟต์ ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าการนำดอกไม้ใบไม้สดมาตอกพิมพ์ลายบนผืนผ้า
อันนี้
จะสวยและก็เก๋ไก๋ขนาดนี้ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทีมงานได้ไม่น้อยเลย นั่นก็คือการทำเมี่ยงดอกไม้ค่ะคุณผู้ชม ด้วยการนำดอกไม้สดปลอดสารพิษหลากหลายชนิดมาทำเป็นเมี่ยงคำ อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ไปลองกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบชา ต้องไม่พลาดไปลิ้มลองชากุหลาบที่บ้านนาออร์แกนิกฟาร์ม รับรองว่าจะติดใจ เพราะทั้งส่งกลิ่นหอมเฉพาะตัว ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นสุดๆไปเลย แนะนำเลยนะคะ
สวัสดีครับผมสมาร์ทนะครับกิติชนตีศักดิ์ครับเป็นผู้จัดการร้านอาหารบ้านนาออร์แกนิกฟาร์มแอนด์ฮาลาลฟู้ดครับก็จริงๆจริงๆแล้วเราชอบเกี่ยวกับพวกออร์แกนิกอยู่แล้วแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพครับก็เลยมีความรู้ด้านนี้มานิดหน่อย แล้วก็เลยมีไอเดียว่าเออมันจะเป็นยังไงถ้าสมมติว่าเราทำที่เนี่ยเป็นปอดของเมือง แล้วก็จากที่เราทำปอดในเมืองเสร็จปุ๊บเราเราจะทำยังไงต่อยอดได้อีกที่จะสามารถแบบให้ลูกค้าที่เข้ามาเขาได้มาพักผ่อนที่นี่ได้ด้วยแล้วก็มีสุขภาพแบบที่ยอดเยี่ยมด้วย บวกกับสิ่งที่เราทำทั้งหมดอ่ะมันเป็นออร์แกนิกใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะแบบ แบบมันอารมณ์แบบรักโลกอ่ะคืออะไรที่เราสามารถคืนกับธรรมชาติได้นะครับเราก็ทำตัวนี้ก็เลยแบบมีไอเดียที่แบบเออทำตัวนี้มาฟังคำนี้มาตอนแรกผมก็ไม่ get เหมือนกันคือทำไมจะต้องมาเกี่ยวกับพวกคาร์บอนพวกอะไรมันดูไกลตัวมากๆครับแต่พอจริงๆแล้วพอได้เข้าไปศึกษามันกลายเป็นแบบว่าจริงๆแล้วมันคือวิถีชีวิตที่เราทำแบบธรรมชาติจริงๆซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่แบบไปเบียดเบียน โลกหรือว่าเบียดเบียนแบบทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบอ๋อจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆที่แบบ เราสามารถทำเองได้เลยที่บ้านที่ร้านของเราได้นะครับ อาจจะดูแบบมันดูเข้าถึงยากเนาะแต่ว่าลองศึกษาดูว่าตอนนี้หลายสื่อก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็แนะนำเลยแบบมาเที่ยวที่ร้านก็จะได้แบบเข้าถึงง่ายๆก่อนแล้วก็ค่อยต่อยอดไปที่อื่นๆได้ด้วยครับ
ยังค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ Low Carbon Tourism ที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสคือที่บ้านปงห้วยลาน อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ คนส่วนใหญ่ที่อาศัยในพื้นที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ทำสวน ทำนา เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการทำการเกษตรค่ะ อาศัยแหล่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยลาน ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจ สามารถไปกางเต็นท์ดื่มด่ำกับธรรมชาติ นอกจากนี้บ้านปงห้วยลานเขายังมีโฮมสเตย์เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสมาพักผ่อน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ ที่บ้านปงห้วยลานมีกิจกรรม Low Carbon Tourism ให้เลือกทำเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งทริปนี้ทางรายการเลือกทำกิจกรรมการปักผ้าค่ะ ที่นี่ตอนแรกก็คิดว่าจะทำได้ง่ายๆ มั่นใจเลยนะคะว่าทำออกมาเนี่ยสวยอย่างแน่นอน แต่ที่ไหนได้เป็นผู้นั่งชมน่าจะเหมาะกับทีมงานมากกว่าค่ะ กิจกรรม Low Carbon Tourism กิจกรรมต่อไปขอเอาใจคอกาแฟและสายรักธรรมชาติ รวมไปถึงการเดินป่าค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปกันที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่แม่กำปองแล้วนะคะ ซึ่งที่แม่กำปองแห่งนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยค่ะสำหรับการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำค่ะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมที่จะนำคุณผู้ชมไปทำนั้นรวมไปถึงการสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่และผืนป่าเขียวๆแห่งนี้ คุณผู้ชมตามเก๋ไก๋มาได้เลยนะคะ ที่หมู่บ้านแม่กำปองคุณผู้ชมสามารถทำกิจกรรมการเดินป่าระยะสั้นสำรวจเส้นทางธรรมชาติได้แบบสบายๆเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ถือเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ระยะทางการเดินทางนั้นไม่ไกลจนเกินไป มือใหม่หัดเดินป่าสามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้แน่นอนค่ะ ซึ่งกว่าที่หมู่บ้านแม่กำปองจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ มีชื่อเสียงโด่งดังนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเดินทางมาสัมผัสกับธรรมชาติไม่ง่ายเลยนะคะ แต่เพราะที่หมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้ มีการบริหารจัดการโดยคนในชุมชนมีส่วนร่วม การอนุรักษ์พื้นที่ป่าเป็นสำคัญ ไปพร้อมๆกับการจัดการขยะในพื้นที่ได้ดีเยี่ยม เลยทำให้หมู่บ้านแม่กำปอง เป็นหนึ่งในเส้นทางการท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ
ตั้งแต่เริ่มของ การเข้ามาถึงเนาะนะครับ อย่าง การใช้ยวดยานหรือว่ารถอะไรต่างๆเนี่ยครับ จุดหนึ่งก็คือ เราจะมีที่จอดให้ นะครับ เพื่อลดปริมาณของรถที่มันจะ วิ่งในหมู่บ้านมากเกินไปเนาะ มีตั้งแต่ทานทองแล้วก็มาถึงในแม่กำปองนี้จะมีอีก สองจุดสาม จุดนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนจอดรถตรงนั้น แล้วก็ใช้บริการรถในหมู่บ้านลดจำปริมาณของรถก็จะน้อยลงอันนี้อันหนึ่งละนะครับ อันถ้ายังเป็นบริษัททัวร์หรือต่างๆนี้ก็จะเราก็จะมีคนที่นำเดิน นะครับ เพื่อที่จะให้คำแนะนำหรือว่าดูแลเรื่องของ การ การใช้วัสดุอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีไกด์เหมือนกับอย่างที่พาเราเดินนี่นะครับ ก็จะช่วยดูแลอีกระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็คือลดเรื่องขยะที่มันเป็นมลภาวะไปนะครับ พยายามที่จะให้ พยายามลดอะครับเนาะลดบางอย่างเมื่อเลิกได้ก็คือเลิกนะครับ หรือว่า ตามสโลแกนอะอาจจะชดเชยด้วยอะไร นะครับ แล้ว ถ้าจะเทียบกับเรื่องของความความต่างอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ดีมาก ความจริงแล้วมันอยู่ในความคิดตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ แต่เมื่อมาประจวบเหมาะกับนโยบายหรือว่าโครงการของทางภาครัฐหน่วยงานต่างๆรณรงค์ขึ้นมาอีกเนี่ยก็ถือว่าในระดับหนึ่งเราได้ทำมาก่อนแล้ว ในเรื่องของการป้องกันไฟป่าเนี่ยมันก็ถือว่าโอ้ช่วยได้เยอะมาก บริเวณรัศมีหลายพันไร่ที่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเมื่อไม่เกิดไฟมันก็ไม่เกิดทั้งมลภาวะ หมอกควันอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือ มันสามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของออกซิเจนอะไรขึ้นมาได้ก็คือเรื่องของป่าที่อุดมสมบูรณ์
ถ้าพูดถึงเป็นโปรเจกต์ที่มันสำเร็จของบ้านแม่กำปอง เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
low carbon ต่างๆ หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อม พ่อหลวงลองสรุปมาให้ได้ไหมคะว่ามันมีกี่เรื่อง อะไรบ้าง
หนึ่งหนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะ ก็คือการ จัดการเรื่องของป่าเนาะ รักษาป่าไว้ได้นะสองก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะ ที่ทำการแยกกันมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับแล้วก็มีที่กำจัด ที่เป็นเป็นสัดเป็นส่วนนะครับขยะ สามชนิดเนาะอย่างน้อยนะสามชนิดเนี่ยรีไซเคิลได้ก็ให้แยกออกมาเนาะ ขยะเปียกขยะแห้งนะครับที่ที่มีการกำจัดอย่างถูกวิธีครับ ผมอยากจะเชิญชวนนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวหรือว่า ผู้ที่มี จุดประสงค์หรือเป้าหมายที่อยากจะเที่ยวโดยในลักษณะของไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวแบบชุมชน หรือว่าจะเป็นกระแสหลักทั่วไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะเชิญชวนก็คืออยากจะให้ทุกคนเข้าใจ เข้าใจในเรื่องของผลกระทบ จากคาร์บอนนะครับที่มันจะทำให้เกิดภาวะของก๊าซเรือนกระจกจะทำให้เกิดโลกร้อนหรือว่าเพศภัยอะไรต่างๆที่มันจะตามมานะครับเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตระหนักถึงสิ่งสิ่งเหล่านี้ก็ก็อย่างที่ที่ผ่านมาก็เหมือนว่ามันมันส่อแววให้เห็นเราเห็นแล้วใช่ไหมครับ ดูว่า อย่างน้ำท่วมก็ดี อย่างที่ผ่านมามันไม่เคยเกิดอย่างนี้มันก็เกิด แล้วไม่เคยร้อนมากมันก็ร้อนมากไม่เคยหนาวมากมันก็หนาวมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกอย่างมันเหมือนกับมันรวน ที่เขาว่าโลกรวนมันเป็นเรื่องจริงเลยโลกเดือดโลกรวนไปแล้วนะครับเพราะว่ามันบางที วันเดียวอ่ะสามฤดูเลย มีทั้งฝนมีทั้งแดดมีทั้งหนาวเนาะในวันเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับมันมันก็ถือว่ามันส่อแววให้เราได้ตระหนักเลยว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเพื่อจะไม่ให้เกิดภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับถ้าทุกคนมีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวผมว่าทุกอย่างมันก็จะค่อยลดลงไป นะครับ
เป็นอีกหนึ่งเส้นทางการศึกษาธรรมชาติที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในธรรมชาติสวยๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ต้องปักหมุดเอาไว้เลยค่ะสำหรับหมู่บ้านแม่กำปองค่ะสดชื่นมากๆเลยค่ะ กิจกรรม Low Carbon Tourism แค่วันแรกก็เน้นๆกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมแบบแน่นเอียดเลยนะคะ แต่ว่ากิจกรรม Low Carbon Tourism ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม เราจะเดินทางไปกันต่อที่จังหวัดลำปาง ออกเดินทางจากหมู่บ้านแม่กำปองมุ่งหน้าสู่จังหวัดลำปางใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ไปดูกันนะคะว่าเส้นทางการท่องเที่ยวแบบ Low Carbon Tourism ที่จังหวัดลำปาง จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ว่าวันนี้ขอนอนพักเอาแรง ดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยๆที่หมู่บ้านแม่กำปองกันก่อนค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่จังหวัดลำปางแล้วนะคะ มาอยู่กันที่หมู่บ้านศรีดอนมูลค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจุดแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวแบบ low carbon นั้นก็คือที่นี่เลยค่ะ กลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ แต่ว่ากิจกรรมท่องเที่ยวแบบ Low Carbon Tourism ในทริปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการย้อมสีผ้าอย่างเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ยังมีอีกหลายกิจกรรมเยอะแยะมากๆเลย ติดตามได้ในรายการวันนี้ค่ะ หมู่บ้านศรีดอนมูลที่นี่เราจะได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กับหลากหลายกิจกรรมค่ะคุณผู้ชม แถมยังเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริอีกด้วยนะคะ อย่างกิจกรรมการทำผ้ามัดย้อม กิจกรรมนี้สนุกมากค่ะ ได้ใส่ไอเดียการมัดตามแบบฉบับของตัวเอง และที่สำคัญนำผ้าไปย้อมกับสีธรรมชาติ เกิดเป็นลวดลายหนึ่งเดียวในโลก พูดแบบไม่เกินจริงเลยนะคะภูมิใจกับงานฝีมือของตัวเองไม่เบาเลยค่ะ กิจกรรมสนุกๆที่หมู่บ้านศรีดอนมูลตำบลแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะของดีของดังแบบอนุรักษ์ธรรมชาติยังมีอีกเพียบเลย อย่างการทำขนมข้าวห้ากรอบออร์แกนิก ด้วยคุณภาพของข้าวที่ปลูกจากน้ำแร่ ด้วยรสชาติจากพืชธรรมชาติ พอได้ชิมเป็นต้องติดใจ แถมยังมีแปลงนาข้าวสวยๆให้ได้ชมแบบนี้ก็รู้สึกฮีลใจไปอีกแบบ ตอบโจทย์การท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำสุดๆไปเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะกิจกรรม Low Carbon Tourism ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เมื่อเรามาเยือนที่บ้านศรีดอนมูลตำบลแจ้ซ้อน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ ที่จะต้องมาเยือนเลยคือตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตามมาตามมาลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนค่ะ ที่นี่คืออีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สายธรรมชาติท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมต้องมาเยือนให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ ว่าแล้วตามมาเลย อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนใครที่ได้มาเยือนเป็นต้องติดอกติดใจกับบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ พาครอบครัวมาปูเสื่อนอนพักผ่อนหย่อนใจ ลงแช่น้ำแร่ อาบน้ำแร่ แช่ไข่ออนเซ็น แค่นี้ก็รู้สึกได้ถึงการผ่อนคลายค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่หนำใจจะไปเดินป่าระยะสั้น หรือเที่ยวชมน้ำตก โดยน้ำตกแจ้ซ้อนเกิดจากลำน้ำแม่มอน มีน้ำไหลที่ทั้งใสและสะอาดตลอดทั้งปี ซึ่งจะมีทั้งหมด หก ชั้นด้วยกันค่ะ แต่ละชั้นก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไป หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดลำปาง อยากให้ไปลองสัมผัสธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนกันสักครั้ง ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คการท่องเที่ยว ชมความงามของธรรมชาติที่สำคัญ ถูกใจสายท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับเส้นทางการท่องเที่ยว Low Carbon Tourism ตั้งแต่เส้นทางจากจังหวัดเชียงใหม่มายังพื้นที่จังหวัดลำปางคุณผู้ชมชอบทริปไหนกิจกรรมไหนเป็นพิเศษกันบ้างคะและอย่าลืมไปตามรอยกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะรายการรอบภูมิภาคไว้กลับมาพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ